เนี่ยยางสวยนะครับนี่ท่อออกข้างเห็นไหมครับนะครับเกียร์ 4 wheel ทำงานปกตินะครับมีกันสนิมมาให้เรียบร้อยทั้งคันนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับข้างในก็จะเป็น สังเกตดูกำมะหยี่ครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะสติกเกอร์เดิมนะครับนี่ GOA นะครับกระดุมแบบเนี้ยนะครับติดดีอย่างเงี้ยแน่นนะครับมันจะทำให้มันตึงเห็นไหมน็อตไม่แกะนะครับ ตลาดแพงกว่าวีโก้ด้วยตอนนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตเรียวๆเลยนะครับมาแบบไม่ต้องติดไมค์ไม่ต้องถ่ายหน้ากันเลย <laughs> อ่ะผมทำตามคำเรียกร้องของ พี่ๆหลายๆท่านนะที่ทักผมเข้ามานะครับทั้งส่วนตัวแล้วก็หน้าเพจนะครับบอกว่าอยากให้หา Toyota Tiger D4D ซึ่งก็ต้องบอกว่าฮิตเหลือเกินเป็นที่ต้องการเหลือเกินในตลาดตอนนี้นะครับเป็นเอาง่ายๆว่าเป็นรถเก็บไปแล้วนะครับในตลาดแพงกว่าวีโก้ด้วยตอนนี้นะครับ <laughs> ผมได้มาคันหนึ่งคันนี้เป็น Toyota Tiger Sport Cruiser นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,500 cc 2KD FTV นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะปี 2003 ปี 46เรียกว่าเป็นโฉมท้ายๆแล้วแหละนะครับเพราะว่า 4704 เนี่ยก็เริ่มจะเป็นวีโก้แล้วนะครับเป็นของหายากอย่างที่บอกไปแล้วคันนี้ผมกระซิบนิดนึงนะครับน็อตไม่แกะรถสวยมากพร้อมของแต่งที่ต้องบอกว่าพอดีนะไม่ต้องไปยกสูงมากมายไม่ต้องไปแต่งอะไรต่างๆเจาะลงเจาะรถอะไรเยอะแยะนะครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวท่านผู้ชม ที่ถามเข้ามานะครับโทรเข้ามาส่วนตัวนี่ผมขออนุญาตให้คนที่ จองก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้สิทธิ์คนจองก่อนนะครับเดี๋ยวผมรีวิวสดๆเร็วๆเพิ่งได้มานะครับพอดี มารับรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับพอดี ท่านประธานนะครับบอกว่าอ่ะแบ่งกันไปขายช่วยหน่อยนะครับก็เดี๋ยวมารีวิวให้ชมนะครับ คันนี้เป็น Toyota Tiger Sport Cruiser อย่างที่บอกไปครับปี 2003 2546 นะครับ จัดทรงมาพอสมควรนะครับยัดยาง 285 75 16 นะครับถ้ายาง เป็นเบอร์นิ้วก็จะเป็นประมาณ 33 นะครับปกติแล้วนี่ใส่ติดแน่นอนนะครับแต่คันนี้คือยกมาพอดีนะครับยกมาพอดีน่าจะประมาณนิ้วครึ่งนะครับก็ทำให้รถมันไม่ติดแล้วก็ทรงมันสวยผมว่าดูหล่อนะเนี่ยทรงประมาณนี้นะครับให้ดูทรงก่อนนะของแต่งไล่บัญชีละส่วนแล้วกันนะครับล้อขอบ 16 นิ้วของ Max ครับยาง Maxxis 285 อย่างที่บอกไปนะครับ285 75 ขอบ 16 นะรอเลยนะครับลาย MT มัทเลนแบบนี้นะฮะสติกเกอร์ต่างๆเดิมหมดนะไอ้สติกเกอร์เดิมเลยนะเนี่ยฮะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะสติกเกอร์เดิมนะครับนี่ GOA นะครับสมัยนั้นโครงสร้าง Toyota มาตรฐานเนี่ยโลโก้อะไรต่างๆเดิมหมดนะครับนี่มี fog lamp มีไฟสปอตไลท์นะครับด้านหน้าคือตามกฎหมายต้องมีปลอกคลุมแบบนี้นะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับข้างในก็จะเป็น นี่นะครับแบบนี้ไลท์ฟอสนะครับ สวยๆนะครับอันนี้แถมไม่ให้เลยตอนแรกว่าจะแกะไปใส่ รถผม ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับแถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ต่างๆสวยงามติดฟิล์มมาใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับกระจังหน้าสวยครับเดิมๆนี่กันชนโครเมียมไม่เหลืองนะครับถือว่าสวยงาม 2,500 ไม่มีไฟตัดหมอกนะต้องแจ้งอย่างนี้นะครับจะมีเฉพาะ 3,000G นะครับ G Limited อะไรประมาณนี้ก็จะมี ไฟ ตัดหมอกนะครับแต่ก็ถือว่าเดิมๆสวยๆนะครับจริงๆนะล้อไม่โผล่นะครับนี่เสมอเป๊ะนะครับเพราะว่า อย่างนี้ขนส่งเขาค่อนข้างเข้มงวดนะฮะตัวตลอไม่ผ่าน <laughs> ถ้าเกิดรถล้อล้นนะครับอ่ะด้านหลังมีผ้าใบคลุมของให้นะครับติดแบบดีนะเป็นของแอโรลัสนะครับนี่เป็นแบบ ไม่ใช่แบบเป็นตีตุ๊กแกนะเป็น กระดุมแบบเนี้ยนะครับติดดีอย่างเงี้ยแน่นนะครับมันจะทำให้มันตึงเห็นไหมเนี่ยเวลาน้ำของน้ำขังมันก็จะ ไม่ขังมากนะครับเพราะอันนี้มันตึงตรงรุ่นนะครับตัดพอดีเป๊ะเลยมีกันชนท้ายเสริมเหล็กมาให้นะครับซึ่งผมว่าอย่างนี้สวยนะครับถ้ากันชนเดิมมันจะเป็นโครเมียมใช่ไหมใหญ่ๆบางทีตูดโด่งๆแล้วมันไม่สวยนะครับ อันนี้สวยแน่นอนนะฮะ ด้านหลังนะด้านล่างก็นี่ฮะยางอะไรสวยๆเต็มๆโช้คเป็น โช้คของเดี๋ยวนะผมดูนิดนึงว่าไม่ได้ก้มดูเมื่อสักครู่ เป็นของ Super Sport PNK เหรอนะน่าจะแกน 20 มิลนะครับใหญ่อยู่ใหญ่อยู่นะครับแล้วก็คันนี้เอาท่อออกข้างด้วยนะครับ เวลาลุยน้ำเนี่ยพ่นกันสนิมมาด้วยนะสังเกตนะครับพ่นกันสนิมมาด้วยเนี่ยพวกแหนบพวกอะไรต่างๆเนี่ยมีกันสนิมมาให้เรียบร้อยทั้งคันนะครับ สวยๆเนียนๆนะไปทงไปท้ายยังสวยอยู่ เห็นไหม เนี่ยยางสวยนะครับนี่ท่อออกข้างเห็นไหมครับท่อเดินยกสูงขึ้นมาเพื่อนะครับหนีน้ำนะประมาณว่าลุยได้ระดับหนึ่งเมตรหนึ่งสบายๆนะครับเมตรหนึ่งนี่น่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของเครื่องยนต์จริงๆไม่ต้องใส่สโนว์เกิลก็ได้นะครับลุยได้แน่นอนนะฮะ ไฮไลท์คงจะอยู่เป็นภายในนี่แหละฮะเดี๋ยวผมดูให้ด้านหลังก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขออภัยครับเมื่อกี้สายเข้าโอเคต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวดูภายในนะครับด้านหลังอ้าวเดี๋ยวนะ <laughs> กุญแจโอ้ลืมกุญแจนะครับอันนี้เป็นติดกุญแจรีโมทมาให้นะฮะนี่นะครับปลดล็อกนี่ ส่วนใหญ่รุ่นนี้นะจะเป็นกุญแจดอกธรรมดานะครับอันนี้ปั๊มมาให้2ดอกแล้วนะครับโอเคนี่ภายในครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง สังเกตดูกำมะหยี่ครับนี่ เนียนๆสวยๆนะครับ นี่ไม่แตกนะครับคมสวยนะครับพลาสติกยางต่างๆนะครับสวยงามแน่นอนนะครับสวยงามแน่นอนแผงประตูนะครับเป็นกำมะหยี่เนียนๆอย่างนี้นะฮะจริงญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องอย่างนี้นะมันต้องเป็นกำมะหยี่ถ้าเป็นหนังเป็นอะไรไปบางทีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ นะครับนี่สวยๆนะครับ ที่วางแขน โอ้โหสวยมากนะครับเดินได้ยังสวยอยู่เบาะสะอาดมากคือด้วยความที่มันเป็นกำมะหยี่สีครีมสีขาวนะครับ มันจะเหลืองนะไม่เหลืองก็โดนไอตรงไอติมอะไรต่างๆเด็กนะก็จะเป็นรอยในคันนี้สวยมากนะครับนี่ให้ผู้ชมดู รายละเอียดของกำมะหยี่นี่เหมือนหุ้มใหม่เลยอะนะครับที่เขียวบุรียังอยู่ปอจิงโจ้ยังดีนะครับผ้าหลังคาสวยๆนะครับ นี่โอ้โหภายในสวยมากมีรอยเจิมนิดหน่อยนะครับพุทธคุณ ไม่ได้เป็นสีทองสีอะไรนะเป็นแป้งธรรมดานะดูด้านหน้าดูด้านหน้านะครับ นี่นะครับ เอาตรงนี้มีจะมีเงงๆหน่อยนะเดี๋ยวผมเก็บให้อันนี้คือเป็นเกือบทุกคันนะครับเพราะว่าตัวแป้นนี้เวลาเรากดเนี่ยมันจะยกขึ้นใช่ไหมแล้วมันก็จะหลุดนะครับอันนี้เดี๋ยวผมไปเก็บเพิ่มให้ นะแต่ว่าไม่ขาดเห็นไหม เนี่ยรายละเอียดคือ นี่พวกรายละเอียดโหประตูสวยมากนี่แผ่น พลาสติกพวกนี้มันจะงอกจะแตกนะครับนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะดูดีๆนะครับข้างในเหมือนกันเป๊ะนะครับ เนี่ยชิ้นงานต่างๆนะครับนี่สติ๊กเกอร์ข้างตัวถังมีหมดนะครับ โอ้สวยมากโอเคนะ เบาะ คู่หน้า เนียนๆครับโอ้โหตึงเป๊ะ ผมชอบอะไรที่มันแบบว่าเป็นกำมะหยี่แล้วก็ตึงๆเข้ารูปอย่างเงี้ยนะครับ สวยจริงๆนะครับ นะ เนี่ย ดูแผงแอร์ช่องแอร์นะครับเนี่ย ไม่กระลอกกระแลกเห็นไหม นี่ ผู้ชมดูนะเนี่ยยังแน่นๆอยู่นะครับ แต่ตัวนี้เขาน่าจะติดไว้นะครับให้มันแน่นนะครับ นี่เครื่องเล่นเป็นมีทีวีด้วยแต่ไม่น่าจะได้ใช้แล้วแหละสมัยนี้ นะครับเกียร์ 4 wheel ทำงานปกตินะครับนี่เกียร์ฝากเล็กนะครับหัวเกียร์ยังสวยอยู่นะครับ นี่คอนโซลนะคันนี้ไมล์เยอะนิดนึงนะครับไมล์เยอะนิดนึงแต่ไมล์แท้แน่นอนนะครับ บางคันอาจจะปรับไมล์ก็ไมล์อะไรไม่ว่ากันนะบางคันก็ไมล์น้อยกว่านี้ก็จริงก็ได้นะครับแต่คันนี้ผมบอกเลยว่าเจ้าของเดิมคือ ผมไม่ได้ไปกลับไม่อะไรนะครับไมล์ 460,000 นะครับไมล์ 460,000 ถ้านับตามปีนะปี 2003 ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะอะไรนะนี่เครื่องยนต์สตาร์ทนิ่งๆ clean อย่างนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยว ให้ดูเครื่องยนต์กันหน่อย นะครับแผงประตูโอ้สวยนะ ครับมาโอ้เสียงปิดประตูเดี๋ยว โอ้โห <laughs> กรึบกรึบอย่างเงี้ยผมชอบนะครับ มันจะมีเสียงเอกลักษณ์ของเขานะถ้าเป็น sport cruiser นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูห้องเครื่องกันหน่อยนะฮะ นี่เครื่องยนต์นะครับ ฝาครอบเครื่องมีแล้วในตัวสุดท้ายนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2KD นะครับ 2KD FTV สวยๆครับนี่ฮะดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ค้ำฝากระโปรงก่อนแป๊บนึงอยู่คนเดียว ชึบชึบชึบโอเค อ่ะ <laughs> อ่ะให้ดูหัวน็อตนะครับ นี่น็อตไม่แกะโอ้ยตกใจ น็อตไม่แกะครับ นี่น็อตนะเดิมๆไม่แกะนะครับ แก้มข้างนะท่านผู้ชมดูไปด้วยกันนะครับ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมครับ เดิมๆนะครับคานหน้าเลขคานหน้ายังอยู่ครบนะครับ ผมไปช้าๆนะผมไปช้าๆท่านผู้ชมจะได้เห็นรายละเอียดไปด้วยกันนะครับ นี่สวยเลยนะฮะ อ่ะ โอเค นี่น็อตฝากระโปรงไม่แกะแน่นอนนะครับ แผ่นกันความร้อนเบิกใหม่ สวยๆครับเนี่ยบางคันไม่ใส่นะครับ หรือบางคันมีก็อาจจะเปื่อยยุ่ยไปตามปีนะครับ เบอร์น้ำยาแอร์134นะครับ สวยงามหม้อน้ำเดิมๆนะครับ สวยเลยไม่เยิ้มนะเทอร์โบไม่มี อันนี้ก็น่าจะซีลมาใหม่นะครับ แต่ไม่เยิ้มนะครับ ต้องบอกว่าผมว่าอายุขนาดนี้ก็ต้องมีบ้างนะครับสำหรับพวกประเก็นอะไรต่างๆ แต่อันเนี้ยไม่มีเยิ้มเลยเห็นไหม สวยเลยพร้อมใช้แน่นอน เอาว่าไปลุยนี่คือโหไปจอดข้างคันอื่นนะไม่อายใครแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้ นะฝากไว้ด้วยใครที่หาอยู่นะผมเรียวๆเลยนะครับ ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลย เอาว่าเอาไป ให้เห็นก่อนนะให้ดูก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังขายไม่ได้ เดี๋ยวผม เอามารีวิวกันใหม่อีกทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ต้องขออนุญาตให้คนที่โทรเข้ามาก่อนแล้วกันนะบอกราคาลืมบอกราคาคันนี้นะครับ 255,000 บาทนะครับ 255,000 บาทสำหรับสภาพนี้นะครับ ต้องบอกว่าไปทำเองหรือตอนนี้นะครับต้องบอกว่า ไม่สวยขนาดนี้หรือว่าไม่มีของแต่งขนาดนี้ก็ยังขายกัน 200,000 ต้นๆ 200,000 กว่าบาทแล้วนะครับ 255,000 บาท ใครที่หาอยู่โทรเข้ามาสอบถามได้เลย ฝากเบอร์โทรไปหน่อย 0984414994 นะครับ 0984414994 นะ ฝากไว้ด้วย วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ มีรถอะไรสวยๆ อย่างคันข้างหลังสวย เดี๋ยวผมรีวิวให้ชมอีกทีนะครับคันนั้นก็ 2.5 นะ VG Turbo เป็นเครื่อง 2005 VG เป็น Strada นะครับ แกนดิส4ประตูนะอันนั้นก็ 4 wheel เหมือนกัน เดี๋ยวเล่าให้ฟัง วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ